สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขางนะคะ นับว่าเป็นศูนย์วิจัยแห่งแรกของมูลนิธิโครงการหลวงเลยก็ว่าได้ค่ะ เนื่องด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ติดปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า บางท่านอาจจะไม่สะดวกเดินทางมาชมนะคะ วันนี้เราก็จะพามาชมบรรยากาศกันด้วย ไฮไลท์ของที่นี่นะคะ ในช่วงนี้ก็จะเป็นดอกซากุระญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งตอนนี้บานสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ต้นซากุระญี่ปุ่นนำเข้ามาจากเมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และจากสาธารณรัฐไต้หวันปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ปัจจุบันภายในสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง มีต้นซากุระกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ต้น ต้นที่มีอายุ ห้าถึงสิบ ปีขึ้นไป จึงเริ่มออกดอกสวยงามแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน พื้นที่กว่า สองหมื่น ไร่ บริเวณทางทิศเหนือของอำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ที่นี่เป็นเพียงพื้นที่ปลูกฝิ่น เขาหัวโล้น ชาวเขายากจน แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม จัดตั้งสถานีเกษตรหลวงอ่างขางขึ้น ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยเน้นการส่งเสริมอาชีพแก่ชาวเขา ให้ปลูกพืชผักเขตหนาวนานาชนิดค่ะ ภายในสถานีเกษตรหลวงอ่างขางแห่งนี้ ยังได้มีจุดเรียนรู้มากมาย อาทิเช่น แปลงปลูกไม้ผล ไม้ดอกเมืองหนาว สวนดอกไม้ ที่มีให้ชมตลอดทั้งปี โรงเรือนพืชผัก ที่รวบรวมผักไว้มากมายหลายชนิด มาสถานีเกษตรหลวงอ่างขางที่เดียว ก็จะได้เรียนรู้งานของโครงการหลวงได้อย่างครบวงจรเลยค่ะ วันนี้ก็พลาดไม่ได้ที่เราจะพาไปชมอีกหนึ่งสถานที่บนดอยอ่างขาง นั่นก็คือสวนสตรอเบอรี่ที่ใหญ่ที่สุด เดี๋ยวเราพาไปพูดคุยกับเกษตรกรกันค่ะ
สวัสดีค่ะอยากให้พี่แนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับ
พี่ชื่อพี่อะไรเอ่ย
ชื่อนายอินครับ
อ่ะ หนูเรียกพี่อินเนาะ
ครับ
นะคะ พี่อินก็เป็นเจ้าของสวนตรงนี้ล็อกนี้ทั้งหมด
ครับล็อก ล็อกนี้ลงไปครับ
อ๋อล็อกนี้ลงไปเลยนะคะ
ครับ
อันนี้กำลังทำอะไรอยู่เอ่ย
เด็ดใบ ใบแก่นะครับ แต่ง แต่งต้นสตรอเบอรี่ครับ
แต่งต้นสตรอเบอรี่สวนตรงนี้มีมานานหรือยังคะ
ครับ สิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปีแล้ว
ครับ
สตรอเบอรี่จริงๆที่เราจะได้กินผลเนี่ย เราจะออกตรงช่วงเดือนไหนเอ่ย
ช่วงเดือนธันวาครับ
อืม
ธันวา มกราจะเยอะ เดือนมกรานะครับ
จะเยอะเดือนมกรา
ครับมกรา กุมภา แล้วก็มีนาเก็บเรื่อยๆครับ
ผลคือเก็บเรื่อยๆเหรอคะ อืม
ผลที่เก็บได้ก็คือสี่แบบนี้ครับแบ่งแบ่งครึ่งหนึ่ง
อ๋อ อืมแดงครึ่งนึงคือจะต้องให้มันไปสุกข้างนอก
ครับ ครับ สุกข้างนอก
เดี๋ยวหนูจะขอชิมด้วย มีให้ชิมไหม